รอตั้งกัปตันผีคนใหม่ แมนยูแถลงขอบคุณแฮร์รี่ แม็กไกวร์ แมนยูไนเต็ดแถลงยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วกรณีที่แฮร์รี่ แม็กไกวร์ถูกปลดจากตำแหน่งกัปตันทีม พร้อมเผยเอริก เทนฮาก กุนซือชาวดัตช์จะประกาศชื่อกัปตันทีมคนใหม่ในอีกไม่ช้า แมนยูไนเต็ดตัดสินใจเปลี่ยนตัวกัปตันทีมสำหรับการสู้ศึกในซีซั่นหน้า โดยแม็กไกวร์เผยถึงความเคลื่อนไหวด้วยตัวเองผ่านทวิตเตอร์ว่าเขาเสียปลอกแขนหลังได้รับแจ้งจากเทนฮากเป็นการส่วนตัว ต่อกรณีดังกล่าว ล่าสุดทีมลูกหนังจากโอลด์แทรฟฟอร์ดแถลงยืนยันการตัดสินใจของเทนฮากเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมระบุว่าสโมสรจะประกาศชื่อกัปตันคนใหม่ในเร็วๆนี้ ทุกคนในทีมแมนยูไนเต็ดขอขอบคุณแฮร์รี่สำหรับการทำหน้าที่กัปตันทีมตลอด 3 ปีครึ่งที่ผ่านมา ผู้จัดการทีมจะประกาศกัปตันทีมคนใหม่ในเร็วๆนี้หลังจากเขาแจ้งกับนักเตะแล้ว ผีแดงระบุสั้นๆ ผ่านเว็บไซต์ของสโมสร เมื่อ 16 กรกฎาคม อย่างไรก็ดีคาดกันว่าบรูโน่ แฟร์นันด์กองกลางทีมชาติโปรตุเกส มีโอกาสได้รับภาระดังกล่าวมากที่สุด เนื่องจากซีซั่นที่ผ่านมาเทนฮากมอบหน้าที่สำคัญให้กับเขา ในเกมที่แม็กไกวร์ไม่ถูกส่งลงเล่นเป็น 11 คนแรก ขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์กะเกรงว่าแมนยูไนเต็ดจะไม่ประกาศชื่อกัปตันคนใหม่ ออกมาจนกว่าจะบินไปทัวร์อเมริกา เนื่องจากสโมสรมีคิวลงเล่นเกมอุ่นเกือกช่วงปรีซีซั่นที่แน่นเอียด ซึ่งทำให้เทนฮากเน้นใส่ใจ เรื่องการคุมทีมลงซ้อมมากเป็นอันดับแรก ทางนี้ผีแดงจะฟาดแข้งนัดต่อไปกับลียง ที่สกอตแลนด์วันที่ 19 กรกฎาคม ก่อนบินไปที่อเมริกาบู๊กับอาร์เซนอลวันที่ 22 กรกฎาคม ซึ่งน่าจะมีการประกาศกัปตันทีมคนใหม่ก่อนเกมนัดนี้ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ